มาเริ่มมาที่ข่าวของโอลิมปิกนะครับล่าสุดศาลกีฬาโลกปฏิเสธคำอุทธรณ์ของทีมกรีฑารัสเซียแล้วนะครับจากกรณีที่ใช้สารต้องห้ามทำให้ทีมกรีฑาจากทีอาจากแดนหมีขาวนะครับไม่ได้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก แน่นอนแล้วครับ ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกหรือ ซี เอ เอส นะครับยืนยันไม่รับคำอุทธรณ์ของทีมกรีฑารัสเซียครับจากกรณีที่มีการเปิดเผยว่าทีมกรีฑาหมีขาวจงใจใช้สารต้องห้ามทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรกีฬาของประเทศอีกด้วยครับทำให้องค์การต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าเรียกร้องให้ลงโทษไม่ให้เข้าร่วมโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิลครับส่งผลให้นักกรีฑาชาวรัสเซียทั้ง หกสิบแปด คนจะไม่ได้ร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่นครริโอเดจาเนโรในเดือนหน้านะครับขณะที่ทีมกีฬาชนิดอื่นของรัสเซียก็ต้องรอลุ้นผลตัดสินจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ที่กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ครับ ช่วงนี้เรื่องสารกระตุ้นก็เรียกว่าตรวจกันเข้มทีเดียวนะครับส่วนคนนี้นะครับแซมอาลาไดส์ครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ โดยเกรกไดประธานสมาคมยืนยันนะครับว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในการแต่งตั้งแซมอาลาไดส์ผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษคนใหม่หลังจากรอยฮอดจ์สันนายใหญ่สิงโตคำรามคนเดิมประกาศลาออกจากตำแหน่งครับเนื่องจากทำผลงานในศึกยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสไม่ดีโดยพาทีมไอซ์แลนด์ แพ้พาทีมนะครับแพ้ไอซ์แลนด์ศูนย์ประตูต่อสองตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งเฮดโค้ชวัย หกสิบเอ็ด ปีจะประเดิมคุมทีมอังกฤษนัดแรกในเกมกระชับมิตรวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ครับ ก็เป็นการยืนกรานว่ายังไม่ใช้กุนซือชาวต่างชาตินะครับส่วนเทนนิส เอ ที พี Tour City Open ที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาประเภทชายเดี่ยวรอบสองจอห์นอิสเนอร์มือวางอันดับหนึ่งจากสหรัฐเอาชนะเจมส์ดักเวิร์ดจากออสเตรเลียสองเซตรวดครับหกต่อสามและหกต่อสี่โดยเกมนี้นักหวดอเมริกันวัย สามสิบเอ็ด ปีเสิร์ฟเอสได้ถึง สิบสี่ ครั้งนะครับผ่านเข้ารอบสามไปพบกับมาร์กอสบักดาติสมือวางอันดับสิบห้าจากไซปรัสนะครับซึ่งจากสถิติที่เจอกันอิสเนอร์ชนะทั้งหมดเจ็ดครั้งครับ